The treasure of discovery in Southeast Asia.
누구나 손쉽게 닿을 수 없는 보석과 같은 곳. 하지만 멀고 험난한 길인 만큼 노력 없이 갈 수 없다.
아, 진짜 엄청난데?
川を越え、山を越え、海を越え、その先にある感動をぜひ皆様の目で確かめていただきたい。この場所がどれほど美しいか。
เวลาที่คุณมาเที่ยว ก็อยากเห็นอะไรสวยๆงามๆไม่ใช่เหรอครับ บรรยากาศที่สงบสงบ
YouTube ส่วนนมส่วนโยผู้นิโย
ตรงนี้ใช่ที่ดื่มไหมเนี่ย
เก็บมาเก็บเก็บ
เลิกดื่มในที่สาธารณะเถอะครับ
เก็บของลุกลุกลุกเร็วเร็ว เร็วดิ
Amazing Thailand.
ว้าว อยู่บนโต๊ะ
เลิกดื่มคืนพื้นที่สาธารณะให้กับทุกคนนะครับ